ญาญ่า ภาพนี้ damage แรงมาก ณเดชน์ยังต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์เลย ญาญ่า โพสต์ภาพเล่นน้ำสุดเซ็กซี่ ณเดชน์ยังต้องเข้ามาคอมเมนต์ ทำเอาแฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมอุรัสยาถึงกับใจสั่นกันเป็นแถวๆ เมื่อนางเอกซุปตาญาญ่าอุรัสยา สเปอร์บัน ได้โพสต์ภาพสุดเซ็กซี่มาให้ได้กระหน่ำไลค์กันอย่างรัวๆ โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพที่ญาญ่าอุรัสยา สวมใส่ชุดว่ายน้ำแอบเผยความแซ่บ ด้วยการเล่นน้ำในสระ ปรับโหมดรูปถ่ายให้เป็นสีขาวดำ ดูลึกลับและน่าค้นหามากยิ่งขึ้น บวกกับท่าโพสชิลๆที่มีความเป็นมืออาชีพสุดๆ ซึ่งต่อมาไม่นานทางด้านหวานใจณเดชน์คูกิมิยะ ก็ได้รีบเข้ามาคอมเมนต์สั้นๆทันทีว่า เลิศ พร้อมรูปภาพอีโมจิไฟลุกขึ้นมางานนี้ เรียกว่าความคลั่งรักของคู่นี้ไม่เคยแผ่วเลยจริงๆค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ